มาเที่ยวชม วัดเขาตะแบกครับ ผมสีไปยางสกายวอล์กวัดเขาตะแบกครับ เอาความสวยความงามช่วงเทศกาลมาให้พี่น้องเบิง นะครับ งามบ่ครับ เอามาให้พี่น้องเบิงสวยๆงามๆครับผม เห็นบ่ครับ งามบ่ครับ บัดนี้ผมก็สิย่างเที่ยวครับบัดนี้ ย่างเที่ยวเบิง ผมสิย่างไป สะพานนี่แหละครับสิย่างไป พูนสกายวอล์คครับพูนสกายวอล์คกระจกอยู่ใกล้ๆพุ่นล่ะครับ ย่างไปเรื่อยครับ ไกลแน่นอนครับนี่ ตอนนี้เป็นสะพานปูนครับ สะพานปูนไปเรื่อยๆผมให้พี่น้องเบิ่ง ตามบรรยากาศไปนะครับ มันจะเป็นภูเขาครับ พูนบรรยากาศโดยรอบครับพูนข้างนอก พูนครับ เนี่ยตอนนี้สิย่างตากแดดไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆครับ สวยงาม ผมจะไปจนหอดกระจกพุ่นละครับ สวยงามมากๆครับผม นะครับวัดเขาตะแบกครับผมศรีราชาชลบุรีครับ ย่างเที่ยวน้ำกันเด้อพี่น้องยังอยู่อีกไกลอยู่ครับพุ่น อยู่ไกลๆพุ่นครับ เอาไม้พี่น้องเบิงชมบรรยากาศน้ำกัน ต้องย่างไปแดดฮ้อนครับมื้อนี้แดดฮ้อน ลุยลุยลุย ลุยเที่ยวมีความสุขน้ำกันครับ นะครับ ไปเรื่อยๆให้พี่น้องเห็น ว่าเฮาไปเที่ยวใส นี่นะครับ เที่ยวน้ำกัน ไปไปเรื่อยๆครับ ตามผมมาพาเที่ยว แดดฮ้อน ย่าง ย่างมาเด้อพี่น้องเด้อย่างน้ำกัน เอาบรรยากาศรอบๆเบิ่งครับปูนภูเขาครับ ปูนนะครับ ภูเขา อู้อยู่สูงสูงเหมือนครับ ปูนครับ อยู่สูงสูง บ่ทันฮอดกระจกครับบ่ทันฮอดไอ้สกายวอล์กกระจกครับ แต่ว่าเอาบรรยากาศโดยรอบให้เบิ่งก่อน เพราะว่าไปบ่ทันฮอดครับ เนี่ยครับ งามบ่ งามบ่ครับ มาเด้อพี่น้องไปน้ำกัน ละงอดมองเที่ยวสิบอกแล้วครับ ครับผมขอบคุณครับที่เขามารับชมพูดอยู่สูงเหมือนครับ